สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ช่องสไตล์บ้านนา บ่ได้มานาประมาณ 10 มื้อได้พี่น้อง มาอีกเทื่อหนึ่งข้าวเหลืองแล้วพี่น้องเบิ่ง เต็มทุ่งเลย สิได้เกี่ยวแล้ว สิได้เกี่ยวแล้ว แต่ว่าก็ต้องรอหมู่พี่น้อง รอเกี่ยวพร้อมกันกับหมู่ นี่น้ำในสระ โอ้ย ข้าวงานนั่นพี่น้อง ล้มทุกปีนั่นแหละนะ อันนี้ข้าวงามอยู่เด้พี่น้อง ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่ เพราะว่ามันเฮ็ดบักแตงโมช่วงหน้าแล้งพี่น้องนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลยล่ะ ยังงามขนาดนี้ ท่วมหัวเยียนมือเอาโลด พุ้น งามกว่าปีกายอีก ปีกายใส่ปุ๋ยยังบ่ได้ขนาดนี้เลยพี่น้อง ลูกข้าวก็ถอกออกมา ป๊าด ล้มคักล้มแน่ มันสูงคักพี่น้อง ข้าวงานนี่ ล้มยุงอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำ น้ำในหนอง เอาผักแว่น จั่งใด๋สิได้ผักแว่น บรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง โดนๆ สิได้ถ่ายคลิปลงคลิปพี่น้อง จักสิไปถ่ายอีหยัง ฝากกดดูด้วยนะคะ พี่น้อง FC จักสิผ่านยามใดดอก เฮ็ดไปเรื่อยๆ มีก็ลง บ่มีก็บ่ลงพี่น้อง นี่ สิมีอยู่ช่วงหนึ่งพักไปกรุงเทพฯพี่น้อง บ่ได้มาถ่ายคลิปท่งไฮ่ท่งนา ก็สิไปถ่ายนำหน้างานไป เป็นเดือนสองเดือนพุ้นละ อันนี้เพิ่งสิกลับมา ก็มาถ่ายท้องไร่ท้องนาให้ดู มันคือบ่มีปลาขอนละพี่น้อง มันบ่คือสมัยแต่ก่อนๆ พี่น้อง สมัยแต่ก่อนมันสิมีปลาขอน แต่แบบนี้หาปลาขอนจังวะ เอามันอีหยังแดงๆ เอ้ย เป็นตาเกี่ยวยากคัก ถ้าแม่นสมัยใส่มือเกี่ยวติ ไปบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยนี่ นี่สิพามาเบิ่งพี่น้อง ข้าวงานที่ว่ามันบ่เกิดพี่น้อง ที่หว่านครั้งล่าสุด เนี่ย งามจนว่าพี่น้อง ตอนแรกว่ามันสิบ่เกิด ว่ามันสิบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้าขึ้น ไปๆ มาๆ มันละงามพี่น้องนี่ ปุ๋ยบ่ได้ใส่พอเส้นพอเม็ด เป็นยังบุญอยู่ มันงามให้พี่น้อง เป็นตาให้เขาเจ้ามาเฮ็ดบักโม่ใส่อีกอยู่ <laughs> งามปุ๋ยบักโม่ บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง หน้าแล้งนี่สิมีคนมาเฮ็ดอีกบ่พุ่น ว้าย นกอะไร นกอีหยังล่ะนั่น นกเป็ดบ่ น่าสิแม่นนกเป็ดพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวแดงๆ นะ มันบ่ได้แม่นสีขาวเลยนะ สิแม่นนกเป็ด ไปแล้ว บ่ทันมันดอก เฮ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตกใจหมดเว้ย นี่ บรรยากาศชิวๆ อยู่ทุ่งนาคนเดียว เบื่อๆ เซ็งๆ ก็ย่างออกนาพี่น้อง สุขใจอีกระดับหนึ่ง เสียงน้ำต้นห้วย สิย่างไปห้วยบ่ คือย่านแท้ ถ้ามาคนเดียวก็สิบ่กล้าลงห้วย ต้องมีคนมานำ จั่งสิกล้าลง เถียงนาน้อย เถียงนาฮ้าง ก็บ่มีคนอยู่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้อง ข้าวตรงนี้แก่เต็มที่เลยพี่น้อง เป็นก้อนอยู่พี่น้อง ข้าวเพิ่นสิงามทุกปีเลยเด้พี่น้อง แต่เวลาพอเวลาเกี่ยวเสร็จแล้ว เพิ่นก็บ่ได้เกินเจ้าของไปจักเท่าใดเด้ มันเป็นเพราะอิหยัง หรือว่ามันงามใบมันบ่ฮู้ สิย่างเมือแล้วพี่น้อง สิย่างขึ้นไปเถียงนาแล้ว ว่าสิเอาผักบุ้งไปให้เป็ด คือขี้คร้านลงแท้ มีเป็ดอยู่ตัวเดียว เป็ดกำพร้าอยู่ตัว น่าสงสารมัน เอาได้บ่นี่ พี่น้องเอ๋ย คนอยู่เถียงนาเพิ่นก็บ่รู้จักหาให้ มีเป็ดตัวเดียวนึงก็ได้ ดึงไปให้มันแหบพี่น้อง แต่เบิ่งปีนี้สิได้กินปลาบ่ ก็ได้กินทุกปีนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่มีปลาใหญ่พี่น้อง มีแต่ตัวนิดๆ อุ้ย นี่นะ พอมันได้แหบพี่น้อง นี่ อันนี้อิหยัง ดอก โอ้ย ไข่หอย สีชมพูอ่องตองค่ะพี่น้อง จักหน่อยก็ได้มาหาขุดอีปูแล้วพี่น้อง สิได้กินอีกระปูแล้ว ไป ได้ส่ำนี้แหละ เพราะมันได้แหบพี่น้อง เอา นอนเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแท้เขาเพิ่น น้ำมันยังยังอยู่ตัวนี้ สิได้เอาไม้มาเนอะเขาออกพี่น้อง เพราะว่ามันสิได้เกี่ยว มันจั่งสิบ่ล้มลงกันแท้ อันนี้เขาเขาเจ้ามันบ่ล้มเห็นบ่ มันบ่สูงพี่น้อง เขาเจ้าของมันนั่น เดี๋ยวก็นอนลงแท้เบิดเด้ ใกล้ๆ มื้อสิเกี่ยวเดี๋ยวสิได้มา เห็นบ่มันลงแล้วนี่ มันเริ่มจะนอนแล้ว นอนลงคันแทนาแล้ว เข้าบ้านก่อนพี่น้อง พี่น้องสิ อยู่นาก็ถ่ายนาพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯก็ถ่ายกรุงเทพฯ เฮ็ดคลิปบ้านๆ พี่น้อง อากาศก็เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดพี่น้องเบิ่ง อีฟ้า เมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อเลยพี่น้อง เมื่อคืนเบิ่งหมอลำ อยู่บ้านมีบุญ มีงานบุญเมื่อคืนนี่พี่น้อง เบิ่งหมอลำค่ะบ่ตกดอกละ แต่กลางเว็นน่ะตกเบิดมื้อเลย มื้อนี้ก็แดดเซยพี่น้องเอ้ย อากาศแปรปรวน เข้าบ้านก่อนพี่น้อง ค่ำแล้ว ไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินก่อน คลิปนี้ประมาณนี้ล่ะจ้า